สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับคลิปนี้ถึงคิวของหุ้น BTSGIF นะครับ ถามถึงเข้ามานะครับหุ้นตัวนี้ก็คือเป็น กองทุนรวมนะครับโครงสร้างพื้นฐาน ระบบขนส่ง นะครับทางราง BTS Growth นะครับ หรือตัวย่อ BTSGIF นะครับเป็นหุ้น ถือว่าเป็นกองทุนนะมันถ้าเป็นหุ้นเนี่ยในรูปแบบบริษัทนะครับแต่ถ้าเป็นกองทุนเนี่ยมันก็แตกต่างกันกับหุ้นนะครับ แตกต่างกันในที่นี้ก็คือว่านะครับกองทุนบางกองทุนเนี่ยมันจะมีอายุนะครับถ้าเป็นสิทธิการเช่าต่างนะครับมันจะมีอายุ ของมันเช่นพอครบอายุปุ๊บมันจะอาจจะยุบกองก็ได้ครับเป็นศูนย์เลยนะครับหรืออาจจะต่อไปได้เรื่อยๆทีละ10 ปี20 ปี30 ปีนะครับ อันนี้ต้องดูสัญญาดีๆนะครับ นี่คือความเสี่ยงของพวกกองทุนนะครับที่ถ้าเราลงทุนเนี่ยยาวๆเนี่ยบางทีเราก็ เผลอไม่ได้นะครับต้องติดตามดีๆนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า BTSGIF เนี่ยนะครับลักษณะการลงทุนเนี่ยเป็นแบบไหนนะ ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะพามาดูตรงนี้ก่อนเลย สำคัญที่สุดเลยนะครับถ้าเราจะ ถือหุ้นกองทุนนะครับข้อดีมันก็คือปันผลเยอะนะครับ แต่ข้อเสียคือว่าบางครั้งอายุมันหมดนะครับ ในที่นี้ก็คือ ธุรกิจลงทุนในรายได้สุทธินะครับที่เกิดจาก ระบบขนส่ง นะครับ BTS นั่นเองนะสายหลักนะครับ สายแรกเริ่มนะครับซึ่งครอบคลุมระยะทางประมาณ23กิโลเมตรนะครับ สายสุขุมวิทนะครับ17กิโลเมตรนะครับถึงสถานีหมอชิตนะ หมอชิตถึงสถานีอ่อนนุชนะครับและสายสีลม นะครับ 6.5 กิโลเมตร สนามกีฬาแห่งชาติถึงสถานีสะพานตากสินนะครับก็ถือว่าอาจจะไม่ได้ทั้งหมดของ BTS นะแค่บางส่วนบางเส้นทางนะครับ นี้ตามสัญญานะครับตรงนี้สำคัญนะตามสัญญาสัมปทาน นับจากวันที่ทำการซื้อขาย เสร็จสิ้น จนถึงวันสิ้นสุดอายุสัญญาสัมปทาน นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้มีวันหมดอายุครับ ถ้าอ่านอย่างนี้นะครับมีวันหมดอายุ อันนี้คือวันที่4ธันวานะครับ2572นะครับ ซึ่งสัญญาสัมปทานดังกล่าวมีอายุสัมปทาน30ปีนะครับ อันนี้ก็คือต้องตีความกันนะ คือถ้าผมตีความนะครับผมอาจจะมองว่ามันอาจจะหมด สัญญานะครับ ปี2572นะ นะครับทีนี้พอครบสัญญาปุ๊บ มันก็อยู่ที่ว่าเขาจะต่อสัญญาหรือเปล่านะครับปีนี้ปี 2563 นะครับ60 ก็เหลือประมาณ 9 ปีนะ นี่คือ ลักษณะของกองทุนตัวนี้นะครับอยู่อีก 9 ปีพอ 9 ปีปุ๊บอาจจะเป็นศูนย์เลยก็ได้นะครับมูลค่านะยุบกองนะครับ หรือถ้ามันต่อสัญญาเราก็ได้ปันผลไปเรื่อยๆนะครับก็คืออยู่ที่สัญญานะ นี่คือจุดหนึ่งที่มีความเสี่ยงนะครับ ถึงวันนั้นเราจะไม่รู้เลยว่าเขาจะต่อสัญญาหรือเขาจะยุบนะครับ แต่ถ้าดูอย่างนี้นะครับ มีสัญญาสัมปทานที่ 30 ปีต้องไปดูว่า สัญญาสัมปทาน 30 ปีเนี่ยเขาสิ้นสุดวันไหนนะครับ ใช่ปี 2572 หรือเปล่าหรือถ้าหลังจากปี 2572 มันอาจจะ ต่อไปได้จนถึงสิ้นสุด 30 ปีนะครับ แต่ไม่เกินสัมปทานนะ พอสัมปทานหมดเนี่ยหมายความว่าหุ้นตัวนี้อาจจะ เป็นศูนย์เลยนะครับนี่คือสิ่งที่เราประเมินเบื้องต้นนะครับ เพราะฉะนั้น ลงทุนดีๆนะครับหุ้นกองทุนเนี่ยอันตรายตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับหุ้นกองทุนเนี่ยเวลาเราไปดูนะครับราคาต่อหน่วยนี่คือราคาพื้นฐานนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะไม่แสดงเป็นรูปของ เรโชต่างนะครับ เขาก็จะให้ดูนะครับ ถ้าเราจะเข้าไปดูนะเราต้องกดเข้าไปที่งบการเงินล่าสุดนะครับในจุดนี้ แล้วเราเข้าไปดูในส่วนของมูลค่า เนี่ยครับสินทรัพย์ต่อหน่วยเนี่ยครับนี่คือบรรทัดสุดท้ายเลย ตอนนี้คือราคาพื้นฐานที่เขาประเมินต่อหน่วยแล้วก็คือ 10.30 บาท นะครับ 10.30 บาท หุ้นตัวนี้ นะครับ ทีนี้ปันผลดีหรือเปล่านะครับเราก็มาดูกันว่าปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือลักษณะของปันผลนะปีหนึ่งก็ โอ้โหปันตั้ง4รอบนะครับ อันนี้ปี62นะครับ ปี62นี่ปันไป2รอบ นะครับ นี่คือรอบผลประกอบการนะครับ ก็ถือว่าปันปี60ไป3ปี61ไป4คิดว่าอาจจะปีละ4ครั้งนะครับ อ๋อแต่ปี62เนี่ยปันไป2ครั้งเริ่มลดแล้วนะครับ ปี63ปันไปครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือต้องระวังเหมือนกันนะตรงนี้นะครับปันผลอาจจะ มันลดลงนะจาก4ครั้งนะครับเหลือ2นะครับ ที่มาดู ปันผลสุทธิตัวนี้ก็ถือว่า ประมาณ 6% นะครับ 8% นะครับ ตอนนี้7บาทนะครับถามว่าต่ำกว่าพื้นฐานไหมต่ำกว่านะครับแต่ก็ เราก็อย่าลืมว่ามันมีวันหมดอายุนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ก็ อีก10ปีนะฮะนี่คือความเสี่ยงของเขานะครับปี2572นะครับ แล้วก็ปันผลดีมาตลอดนะครับช่วงหลังๆนี้เริ่มเว้นนะครับ เริ่มเว้น แล้วก็ indicator เองตอนนี้นะครับเป็นจุดซื้อนะครับจากกราฟนะ จากกราฟเป็นจุดซื้อมากกว่าขายนะครับเพราะว่ามันลงต่ำแล้วนะครับ แต่ก็ผมว่าแนวต้านนะครับมันอาจจะ โอ้โหต้านตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ จริงๆก็7บาทนะครับ ถือว่า8บาทนะเป็นแนวต้านนะครับแนวต้านแรก แล้วก็แนวต้านถัดไปนะครับผมมองไว้ตรงนี้นะครับ8บาท9บาทนะครับ ส่วนแนวต้านที่ ใหญ่ๆหลักๆนะครับผมว่า นะครับ9บาท10บาทตรงนี้นะครับเป็นแนวต้านใหญ่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองนะครับซึ่ง indicator เองบอกให้ขายตั้งแต่แถวนี้นะครับ ก็คือชนด้านบนนะครับนี่คือควรขายแถวนี้นะครับ แต่มันก็ delay มานะครับก็นานพอสมควรนะ จนสุดท้ายตรงนี้นะครับมันก็ลงมามันบอกว่าเป็นจุดซื้อนะครับแต่มันอาจจะ delay นะครับแต่มองว่าแถวนี้เป็นโซนซื้อมากกว่าขายนะครับ แต่ก็ต้อง รู้ว่าอีก10ปีนะครับมัน นั่นคือความเสี่ยงรออยู่นะครับถ้ามันยุบ เป็นศูนย์นะครับแต่ถ้ามันต่อสัญญาก็ อาจจะรับปันผลไปได้เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ต้องวัดดวงเอาในอนาคตนะครับนี่คือหุ้น ที่เป็นลักษณะกองทุนก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเป็นห่วงทุกท่านนะครับ เมื่อก่อนผมก็ ชอบนะหุ้นกองทุนเพราะปันผลเยอะตอนหลังเนี่ยผมเพิ่งมารู้ว่า รู้มาสักพักแล้วรู้มานานแล้วนะครับว่า มันมีวันหมดอายุบางตัวผมก็เลยหลีกเลี่ยงหุ้นที่มันเป็นลักษณะกองทุนนะครับ นี่คือ สิ่งที่ เราต้องรู้ก่อนนะครับซึ่งเราไม่รู้อนาคตนะครับเราก็ ต้องวัดดวงเอานะครับมี2ทางเลือกคือเป็นศูนย์ กับถ้าเขาต่ออายุนะครับแต่ก็วันหนึ่งมันก็ต้องหมดนะครับมันต้องยุบอยู่ดีนะครับ ต่อไปรอบ2รอบทีละ10ปี20ปี30ปีนะครับอันนี้เราก็ ต้องวัดดวงเอานะครับนี่คือความเสี่ยงของกองทุนนะครับ ขอทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขายนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ